อ่ะโอเค เริ่มกันเลยนะครับสำหรับการต่อแผงวงจรในรายวิชานวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับ ผมเลือกเอาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Tinker tinkercad dot com นะครับในในโหมดของ Circuit หรือโหมดของแผงวงจรนะครับ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรารู้จักในเรื่องของหลอดไฟ LED รู้จักเบนบอร์ดนะครับ รู้จักในเรื่องของขั้วบวกขั้วลบ นะครับ เราพอจะต่อกันได้ละ ทีนี้กลับมาสู่เนื้อหาที่เข้มข้นขึ้นก็คือ ถ้าเราต้องการจะควบคุมในเรื่องของการกระพริบของหลอดไฟ นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่เรามา create new circuit เลยนะครับ ก็คือเริ่มจากแผงวงจรใหม่เลยนะครับ เวลาเราจะควบคุมเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีการเขียนโค้ด ซึ่งการเขียนโค้ดเนี่ย ในโปรแกรม Tinkercad เนี่ยสามารถเขียนได้อยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือ เป็นแบบโค้ดที่เป็นในลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นข้อความ นะครับอันนี้ผมลองให้ดูก่อนนะครับ ผมดึงบอร์ด Arduino มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นบอร์ดที่เราจะใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เสร็จแล้วพอเราดึงบอร์ดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ใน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 ตัวโค้ดเนี่ยมันจะเขียนไว้โปรแกรมไว้ให้เราหนึ่งหนึ่งโปรแกรมเป็นโปรแกรมไฟกระพริบ นะครับ โดยที่มันจะให้กระพริบ ใน เขาเรียกว่า built-in LED หรือไฟ LED ที่เป็นในลักษณะของพื้นฐานก็คือในขาที่ สิบสาม อย่าลืมนะครับว่าในบอร์ด Arduino เนี่ยมันมีขาอยู่เยอะเลย ขาดิจิตอลอยู่ด้านบนนี้เยอะเลย แต่เขาจะเขียนควบคุมไว้ที่ขาที่ สิบสาม นะครับ เขาจะเขียนเป็นตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกลักษณะคือ built-in LED นะครับ ในในระบบของดิจิตอลเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะของการสั่งงานอยู่สองแบบคือ high กับ low นะครับ high คือการเปิด low คือการปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเขียนไว้สั้นๆนะครับว่าเริ่มจากการที่เขาบอกว่า built-in LED to high ให้เปิดไฟ เสร็จแล้ว wait one second หยุด รอหนึ่งนาทีคือเปิดไฟทิ้งไว้แล้วรอหนึ่งนาที เสร็จแล้วก็สั่งว่า set built-in LED to low หมายถึงว่าให้ปิดไฟแล้วก็หยุดรอหนึ่งนาที นะครับคำสั่งที่อยู่ในช่วงเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าการทำงานแบบไม่รู้จบ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า loop นะครับ loop คือคือการทำงานไม่รู้จบหรือบางบางภาษาเขาจะใช้คำว่า forever นะครับ forever คือมันจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โดยเราเราเราดูได้จากการที่เรากด start simulation นะครับ พอ start เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ไอตัว L เนี่ยมันจะเป็นหลอดเออมันจะเป็นขาเดียวกับตัวขาที่ สิบสาม มันสามารถที่จะส่งให้กระพริบได้ นะครับ เนี่ยคือคำสั่ง ถ้าเราไม่ต้องการคำสั่งนี้ทำยังไง เราต้องกด stop ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการคำสั่งนี้ เราก็เอาหลอด LED ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอาไปทิ้ง เออเราไม่ใช่หลอด LED ขอโทษ เราเอาคำสั่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเอาไปทิ้งลงถังขยะได้ตรงนี้ไปอยู่ เนี่ยก็คือการเอาลงถังขยะ นะครับ เราสามารถที่จะเขียนได้ ถามว่าเอ๊ะครู ถ้าในนี้มันไม่มีคำสั่งแล้วเรากด start มันจะออกอยู่ไหม ครับ ครับ ไม่มีการทำงานใดๆทั้งสิ้นแล้ว เพราะว่ามันไม่มีคำสั่ง นะครับ ทีนี้เราจะต้องลองมาทำให้มันมี คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ โดยเราจะต้องเติมอุปกรณ์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูดูกันนะครับ เริ่มจากการที่กด stop ก่อน ทีนี้เรา ย่อเจ้าตัวโค้ดก่อนนะครับ คลิกไปที่โค้ด เราไปเอาหลอด LED มาสักหนึ่งหลอดนะครับ มาหนึ่งหลอดนะครับ ยังไม่ต้องยังไม่ต้องจิ้มไปที่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ นะครับ เราจะให้มันทำงานเหมือนเมื่อกี้เลย คือเราจะสั่งงานที่หลอด สิบสาม นะครับ เราจะทำงานที่หลอด สิบสาม เหมือนเอ่อเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราต่อไฟที่เจ้าตัวหลอด LED นะครับ ผมเคยบอกในเรื่องของการท่องจำไว้ว่า ขาสั้นกาว ขายาวไฟ ขาสั้นกาว ขายาวไฟ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะต่อเนี่ยนะครับ เราจะต้องต่อให้ถูกขา คำว่ากาวก็คือขั้วลบ ขาสั้นกาว อย่าลืมเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ขาสั้น สายกาวเนี่ยเราจะให้เป็นสีดำนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ ขาสั้นกาว ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยขายาวไฟ เราก็สามารถที่จะเอาได้ แต่ นะครับ มันอาจจะเกิดการเขาเรียกว่าไฟฟ้าเกิน ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัว resistor มา มา มาคั่นไว้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราต่อขา ยาวให้มันเป็นไฟ ไฟจะใช้สีแดง ถามว่าถ้าเราต่ออุปกรณ์เสร็จ ถ้าเราไม่ไม่เขียนโปรแกรมนะครับ เรากลับไปดูในโค้ด โค้ดว่างๆอย่างเงี้ย จะติดไหม นะครับ เราลองกดสตาร์ทดูนะครับ เห็นไหมครับ หลอดไฟยังไม่ติด เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนโค้ด นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเขียนโค้ดกันดูนะครับ ในการเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ เราต้องเริ่มจาก การคำสั่งก็คือเราจะ ส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่หลอด LED มันเป็นเรื่องของการ output แล้วนะครับ คือการนำเสนอกระแสไฟฟ้าเข้ากับหลอด เพราะฉะนั้นเราต้องมาที่สีฟ้าครับ output นะครับ คลิกไปที่สีฟ้านะครับ block output เสร็จแล้วเราเลือกมาที่ ผมขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับเผื่อบางคนจอเล็กเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขยายนิดนึง อ่าผมจะซูมขยายในส่วนที่อยู่เป็นโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Output นะครับ ที่แถบสีฟ้าด้านขวามือลองแตะไปที่ Output เสร็จแล้วเลือกไปที่ตัวว่า Set Pin นะครับ ลากมันเลยนะครับ มาวางไว้แถบด้านข้างแบบนี้ นะครับ Set Pin คืออะไร Set Pin คือการเอากระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปหรือเอาออกนะครับ โดยการที่เราจะใช้ก็คือเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า High คือเปิด นะครับ Low คือปิด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากจะให้กระแสไฟฟ้าเปิดใช่ไหมครับ เราก็ไปเลือกไปที่ High อย่าลืมเมื่อกี้เราเสียบ ไว้เราเสียบไฟฟ้าไปที่ช่อง สิบสาม เพราะฉะนั้นเราจะควบคุมขาที่เป็น ไฟเข้า นะครับ ไฟเข้าคือขาสีแดงนะครับ เราต้องเปลี่ยนจากศูนย์เป็นเลขสิบสาม นะครับทำไมต้องเปลี่ยนเป็นเลขสิบสาม เพราะว่าเราเสียบขาที่สิบสาม เปลี่ยนจากศูนย์เป็นขาที่สิบสาม ผมเขียนแค่นี้นะครับ ไม่ได้เขียนดีขอโทษ ผมปรับแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วผมลองกด start ดู นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟ จะติด ไฟจะติด นะครับ ถ้าผมกด stop ไฟจะดับ นี่คือคำสั่งง่ายๆนะครับ ในการที่เราจะทำให้เจ้าตัวไฟฟ้าเนี่ยมันติด นะครับ คือการเปิด เปิด นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ แล้วเราต้องการจะสั่งให้มันดับ ทำยังไง เราก็เหมือนเดิมครับ ใช้คำสั่งเดิมเลย set pin นะครับ เอามาวางไว้ซ้อนกัน เราจะควบคุมขาที่ สิบสาม นะครับ เพราะว่าเราจะควบคุมขาที่เป็นในลักษณะของไฟเข้านะครับ เราก็จะปรับเป็นขาที่ สิบสาม เสร็จแล้ว ปรับเป็น low คือปิดไฟ ดูนะครับ ผมทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผมกดเปิด ไฟไม่ติด เกิดอะไรขึ้น เกิดจากการที่ลองดูนะครับ ในการทำงานเนี่ยผมบอกแล้วว่า มันจะทำงานเป็นลักษณะของ forever คือทำงานวนไปเรื่อยๆ มันเริ่มมาจากคำสั่งอันแรกคือเปิดไฟแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิด แต่ดูในลักษณะของมันนะครับ มันมันคือการทำงานด้วยความรวดเร็ว มันอาจจะทำประมาณ หนึ่งพัน รอบต่อวินาทีก็ได้ เราไม่สามารถจะเห็นว่าไฟที่หลอด LED ติด เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเขาเรียกว่า หน่วงเวลา นะครับ เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพมากขึ้น เดี๋ยวผมจะใช้การหน่วงเวลานะครับ ไปที่ Control นะครับ แล้วเอาคำสั่ง wait ที่แปลว่ารอเนี่ยนะครับ เอามาเสียบไว้ตรงกลาง เปิดแล้วหน่วงเวลานิดนึงนะครับ เหมือนกันครับ ปิดก็หน่วงเวลานิดนึง ทีนี้ลองกด start ดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหลอดไฟที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ มีการกระพริบ มีการกระพริบ ลักษณะการทำงานคือเปิดไฟหน่วงเวลาหนึ่งวิ ปิดไฟหน่วงเวลาหนึ่งวิ หมุนกลับขึ้นมาเปิดไฟ หน่วงเวลาหนึ่งวิ ปิดไฟหน่วงเวลาหนึ่งวิ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะให้นักเรียน ได้ลองเข้าไปใน Tinker นะครับ แล้วก็ ลองไปทำหลอดไฟ นะครับ หลอดไฟกระพริบ นะครับทำหลอดไฟกระพริบดู ผมยังไม่ให้ส่งนะครับ ลองไปทำดูก่อน นะครับ ลองไปทำดูก่อน แล้ว ด้วยความที่เจ้าตัว Tinker เนี่ยนะครับ มันจะเขาเรียกว่า save งานมาให้เรา auto เลย เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้อง save ไม่ต้องกด save แต่มันจะ save ให้เรา auto นะครับ เราแค่กดตรงด้านซ้ายนะครับ ด้านบนนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ครับ ชิ้นงานเมื่อกี้มันก็จะถูกเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้ว จะอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ วันนี้แค่นี้นะครับ อยากจะให้ลองกลับเข้าไปทำดู